เธอจ๋าเมนูวันนี้ค่ะ ไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวค่ะ ไก่หอมเต้าเจี้ยวและน้ำมันงา เพิ่มเติมซีฟู้ดเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดี ไก่นี้เนื้อชุ่มยังเปื่อยเลยเธอ มาดูกันเราตุ๋นยังไงให้ไก่ยังสวยและผักยังกรอบอยู่ ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้งกด save นะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยเต้าเจี้ยว สามสี่ ช้อนน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะอ่าขิงแล้วก็รากผักชีกระเทียมนะคะ ผัดให้มันหอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราใส่ไก่ไปเลยค่ะเนี่ยไก่ประมาณหนึ่งกิโลหน่อยๆเก้าสิบบาท เนี่ยเซียทั้งสองด้านนะคะ ให้มันเหลืองเลยค่ะ เวลาเราทอดหนังอย่างเงี้ยหนังไก่มันจะไม่หดเวลาเราเอาไปต้มต่อนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำเลยค่ะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำค่ะ เราช้อนฟองออกนิดหน่อย แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เพิ่มความหอมแล้วจีนนิดนึงอ่าพริกไทยนะคะ ใบกระวานค่ะ ฉันว่ามันไม่เค็มฉันเลยเติมซีอิ๊วขาวไปครึ่งกระบวยนะคะยี่สิบนาทีฉันพลิกไก่กลับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เธอต้องชิมนะคะเพราะเต้าเจี้ยวมันเค็มไม่เท่ากันแต่ละยี่ห้อนะคะทำซีฟู้ดต่อค่ะ กระเทียมรากผักชีพริกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายน้ำตาลมะนาวนะคะ ชูรส ปั่นเลยค่ะ เอาเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดตามเราชอบ ตอนเราลวกผักนะคะ ปิดฝาค่ะเธอมันเหมือนวิธีการนึ่งอะค่ะ เนี่ยผักมันก็จะกรอบสวยก่อนขึ้นฉันใส่ไอ้นั่นค่ะ น้ำมันงานิดนึง ไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวฉันน่ะเสร็จแล้วเธอ ไก่หอมเต้าเจี้ยวเป็นเอกลักษณ์มาก เพิ่มเติมอะไร แล้วจีนและน้ำมันงาอย่างหอมหอมน้ำซุปนะเค็มหวานกลมกล่อมกำลังพอดีพอดี เจอซีฟู้ดนะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดเธอเอ้ย ไก่นะเนื้ออย่างชุ่มเลย enjoy ค่ะ